สวัสดีค่ะแม่มุกมารีวิวรถเข็นงาน Nuna นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นเฟสนะคะ วิธีการกาง จะมีที่เก็บอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงออก แล้วก็กาง ตรงนี้นะคะ เอาออกได้เลย อันนี้เก็บเอาไว้ข้างใต้นี้นะคะ คันนี้เก๋ๆนะ สไตล์ยุโรปนะคะ หลังคาก็สวย ตัวนี้ไม่ซีดไม่เฟดไม่ดับนะคะ ไม่ขุยนะคะ สภาพสวยมาก หลังคานะคะ สามารถ ยืดออกมาได้อีกหนึ่งชั้นนะคะ มีซิปอยู่ตรงนี้ ยืดออกมาได้อีกแบบนี้นะคะ สวยมาก ตัวด้ามเข็นนะคะ ยืดได้อีก สวยๆเลย ด้ามเข็นจับถนัดมือนะคะ มาพร้อมกับเข็มขัดล็อกครบ 5 จุดนะคะ ปลอกเบลต์ครบสวยๆเลยนะคะ Nuna คันนี้นะคะ จะปรับ ให้พับลงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ปรับขึ้นมา เวลาน้องนอนปรับนอนนะคะ ปรับได้เลย ล้อหน้าล็อกเลี้ยวได้นะคะ อันนี้ปลดล็อกเลี้ยวแล้วนะคะ แบบนี้ วิธีการปรับเอนนอนนะคะ ตรงนี้จะมีซิป ให้รูดซิปนะคะ ซิปจะมีด้วยกัน ทั้งหมด 2 ระดับนะคะ แบบนี้เอนนอนราบนะคะ น้องแรกเกิดก็สามารถใช้งานได้นะคะ รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะคะ นางแบบน้ำหนักประมาณ 60 โลสามารถนั่งได้นะคะ ปรับนอนจะได้ลักษณะ ประมาณนี้นะคะ เก็บก็รูดซิปเก็บขึ้นไปนะคะ ตัวตะกร้าสัมภาระก็ใหญ่ๆนะคะ ใช้งานได้ คุ้มๆนะคะ ล็อกล้อนะคะ เก๋ๆตรงนี้ได้เลยค่ะ ล็อกได้เลย ตรงนี้นะคะ กดล็อก วิธีการพับเก็บนะคะ ให้เก็บด้าม เข็นให้เรียบร้อยนะคะ เก็บหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกดนะคะ กดที่เดิมตรงนี้นะยกสองข้างพร้อมกันนะคะ เก็บได้เลยแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ พับได้ประมาณครึ่งของรถเข็นทั่วไปนะคะ อาจจะวางไว้ พาขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะคะคันนี้ขอบคุณค่ะ